พี่น้องเนี่ย อันนี้บ่ให้ดอกมันเป็นมาไล่ สี่สิบบาทแล้วเลย ถ้าเราดีเกินให้อีกสี่บาท อะไรเนาะนาง ขอสัมภาษณ์ผู้รอดชีวิต กลิ่นเป็นยังไงบ้างคะพี่
ไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเลย
ไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเลย นี่ ค่อยๆได้ลูกหล่ะคำเพียงมื่อนี้สปอตไล่ดวงเดียวได้นี่ เลี้ยวเบิ่งก่อนเด้อเลี้ยวเบิ่งก่อนบางหันนี่มีบอมีหยังโผล่ออกมาบอ ไม่มีนะระหว่างคุณแม่กินข้าวอยู่เดี๋ยวมีหยังโผล่ออกไปไหมเก็บดีๆดิ โกนแล้วค่ะหมอยก็โกนโกนได้ไง เอาเจ้าอาจารย์นักดนตรี